ของใกล้เทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับก็จะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนเปิดโอกาสให้กับบรรดาคณะบุคคลต่างๆได้อวยพรปีใหม่นะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวขอบคุณบรรดาเหล่าทัพที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยและสถานการณ์บ้านเมืองตลอด1ปีที่ผ่านมาอย่างมีวินัยครับพร้อมกับฝากให้กำลังใจกำลังพลที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจปราบโจรสลัดโซมาเลียครับขณะที่ทางผู้บัญชาการทหารเรือก็ยอมรับว่าขณะนี้เจ้าที่ยังเสียเปรียบฝ่ายโจรสลัดครับ พลเอกกิติพงษ์เกตโกวิทปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นผู้แทนผู้นำเหล่าทัพเข้าอวยพรปีใหม่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ซึ่งพลเอกประวิตรได้กล่าวขอบคุณทหารทุกนายที่ช่วยกันดูแลอธิปไตยรวมทั้งช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติตลอดจนสถานการณ์บ้านเมืองตลอด1ปีที่ผ่านมาอย่างรู้หน้าที่และมีวินัยจนประเทศผ่านวิกฤตไปได้ โดยพลเอกประวิตรยังให้กำลังใจกำลังพลที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจดูแล 27 ลูกเรือชาวไทยที่ถูกโจรสลัดโซมาเลียจับกุมโดยกำชับให้ความสำคัญกับความปลอดภัยตัวประกันเป็นหลัก ขณะที่ทางพลเรือเอกกำธรพุ่มหิรัญผู้บัญชาการทหารเรือบอกถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวบอกว่าอีกกว่า 40 ชั่วโมงเรือโจรสลัดจะเข้าสู่น่านน้ำโซมาเลียแล้วโดยยอมรับว่าฝ่ายเจ้าที่ยังอยู่ในฐานะเสียเปรียบเพราะทุกครั้งที่เข้าใกล้เรือโจรสลัดจะถูกอีกฝ่ายขู่ทำร้ายลูกเรือที่ถูกจับเป็นตัวประกันทำให้เจ้าที่ต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังแต่ยังไม่สามารถเข้าไปจู่โจมได้ครับ
ส่วน